สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้าวันนี้พาท่านผู้ชม มาเที่ยวที่อำเภอลับแลนะครับ มาเที่ยวที่ตลาดนัดทุเรียน นะครับ ลับแลนี่เป็นถิ่นทุเรียนพันหลินและก็หลงนะครับผมอันนี้ผมมาอยู่หน้าป้ายทางเข้านะครับมหัศจรรย์ หลงหลิน ที่นี่หัวดง นะครับเป็นป้ายทางเข้าของตลาดนัดทุเรียนของที่นี่นะครับ ชาวสวนเนี่ยก็จะเอาทุเรียนเข้ามาขายที่ตลาดนี้เป็นตลาดนัดทุเรียนโดยเฉพาะแล้วก็มีผลไม้ชนิดอื่นของ ตำบลหัวดงอำเภอลับแลด้วยนะครับก็จะมีร้านทุเรียนเนี่ย มาวางขายเต็มเลยนะครับผมก็ชาวสวนก็จะมาเปิดแผงขายที่นี่กัน เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบตลาดไปให้ทั่วๆเลยนะครับ นอกจาก จะขายทุเรียนแล้วนะครับยังมีต้นกล้าอีกนะครับเป็นต้นกล้าทุเรียนที่เอ่อที่นี่เขาเอามาวางขายนะครับมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับจำนวนมากเลย นะครับ ตรงนู้นเป็นต้นกล้าขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้มีแผงขายต้นกล้าโดยเฉพาะเป็นต้นกล้าทุเรียน นอกจากทุเรียนแล้วก็ยังมีผลไม้ที่กำลังออกช่วงนี้ก็คือมังคุด มังคุดตอนนี้กิโลเท่าไหร่ครับ
สามห้าสามร้อย
อ๋อมังคุดกิโลสามสิบห้า สามโลร้อย ทุเรียนหลงนี่โลละร้อยห้าสิบ นี่นะครับมีหลายไซส์หลายขนาด อันนี้ก็เป็นหลงลับแล อ๋อมีเขียนเกรดด้วยนะครับผมหลงลับแลเกรด เอ
กองน้อยสอง กองใหญ่หนึ่ง
จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับรอบๆตลาด
กองใหญ่หนึ่งกองน้อยสอง
ส่วนใหญ่ผลไม้ก็จะมีแต่ทุเรียนหน้านี้หน้าทุเรียนนะครับทุเรียนกำลังเริ่มออกนะครับ เยอะมาก อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองโลละหกสิบ พันธุ์พื้นเมืองที่เขาเอาต้นตอไปทำต้นทาบยอดทาบกิ่งนะครับ ราคาหลงร้อยห้าสิบผมยังไม่เจอหลินนะครับ หลินที่ราคาแพง แผงนี้ก็มีหลายสายพันธุ์ มีพันธุ์พื้นเมืองหมอนทองก็มี
จ้า
หมอนทองนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
โลร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อหมอนทองโลละห้าสิบ
หลงไหมค่ะ
หลงมีหลินยังไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
อ่าหลงนี่โลละร้อยห้าสิบใช่ไหมหรือไงอันอันนี้
อ่าร้อยห้าสิบลูกเล็กค่ะลูกเล็กร้อยมีตั้งแต่ร้อยห้าสิบแล้วร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบ
เป็นเกรดค่ะ
อ๋อ อ๋อหลงมีหลายเกรดนะครับลูกเล็กก็ร้อยห้าสิบลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็แพงขึ้นไปเป็นระดับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้พามาอยู่ที่ร้านบ้านสวนภูทองคำนะครับ อร่อยเมืองลับแล ก็จะมีทุเรียนหลายสายพันธุ์เลยครับวางเรียงรายขายอยู่ เดี๋ยวจะแนะนำพันธุ์ทุเรียนทีละสายพันธุ์นะครับ อันนี้เป็นหมอนทองลับแลนะครับกิโลตอนนี้กิโลละร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นพันธุ์ กำปั่นทองกิโลละสองร้อย พันธุ์นี้เป็นทองลินจงกิโลห้าร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นกบจำปากิโลละร้อยแปดสิบ มีชายมาไฟกิโลละร้อยแปดสิบ แล้วก็ หลงลับแล ซึ่งเป็นพันธุ์ประจำถิ่นของตำบลหัวดงอำเภอลับแลเนี่ยกิโลละสามร้อย นะครับหลงลับแล มีหลายไซส์แล้วก็ พันธุ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยราคาแพงที่สุดในประเทศไทยก็คือพันธุ์หลินลับแลนะครับ หลินลับแลนี่กิโลละก็ร้อยห้าสิบขนาดของลูกเนี่ยมันจะมีขนาดประมาณสองกิโลถึงสามกิโลราคาถูกที่สุดก็คือกิโลละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาร้านนี้โทรมาสั่งออนไลน์นี่เลยนะครับผมจะโชว์เบอร์โทรไว้ให้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ห้า หก สอง หก นะครับ ใครอยากจะซื้ออยู่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศนะครับซื้อได้เลยโทรมาสั่งรับขายทั่วประเทศนะครับส่งออนไลน์ทั่วประเทศส่งเป็นพัสดุเป็นร้านที่มีชื่อที่สุดนะครับในตำบลหัวดง นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีไอศครีมนะครับเป็นไอศครีมทุเรียน นี่กำลังตักเลยเจ้าของกำลังตักอยู่ นี่ ไอศครีมทุเรียนเป็นทุเรียนหลงนะครับเอาทุเรียนหลงมามาขาย นะครับ นะครับสีเหลืองน่าทานเลย
เนี่ยค่ะนี่
อันนี้ทุเรียนหลงลับแลนะครับที่เขาแกะมาโชว์ นี่เอามาให้ดูหลงลับแล นะครับดูป้ายนะครับภูทองคำเบอร์โทรอยู่ที่นี่นะครับ ใครอยากซื้อ โทรมาสั่งโทรมาซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ไอศครีมเนี่ยนะครับไอศครีมที่ตักมาเป็นถ้วยนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูป้ายที่เขาขายอยู่นะครับ บ้านสวนภูทองคำ นะครับไอศครีมทุเรียนถ้าเป็นทุเรียนหลงเนี่ยไอศครีมทุเรียนหลงกิโลเอ่อถ้วยละสี่สิบบาท นะครับแล้วก็ถ้าเป็นทุเรียนหลินลับแลเนี่ยซึ่งราคาแพงหน่อยเนี่ยก็อยู่ที่ถ้วยละสี่สิบเก้าบาท นะครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับทุเรียนนี่ไอศครีม นี่น่าทานมากนะครับ นอกจากนั้นจะมีผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือกาแฟทุเรียนใช่ไหมครับกาแฟทุเรียนใช่ไหม อ่ากาแฟทุเรียนเป็นกาแฟสด อ๋อ เราเราทำยังไงให้กาแฟทุเรียนเนี่ยเอาทุเรียนมาผสมยังไง เอากินมาใส่ยังไง
ผสมเป็นเนื้อทุเรียนสดเลยครับ
อ๋อเอาทุเรียนสด อ๋อชงกาแฟแล้วก็ใส่กันด้วยทุเรียนสด
ครับผม
อ๋อ
จะเป็นเมนูปั่นก็ได้
อ๋อเมนูปั่นก็ได้อ๋อ ปั่นเอาทุเรียนกาแฟมาปั่นผสมกันก็กลายเป็นน้ำปั่นทุเรียนผสมกาแฟเครื่องดื่ม นะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากนะครับที่ให้มาถ่ายทำแล้วก็เผื่อลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้นะครับผมเจ้าของร้านชื่อคุณอะไรครับ
ครับคุณภัคพงศ์ครับผม
ภักกพงศ์นะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้เจ้าของร้านใจดีนะครับเอาทุเรียนมาให้ผม ทดลองทานด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทานให้ดูนะครับว่าความอร่อยเป็นยังไง นุ่มแล้วก็หอม รสชาติ เป็นทุเรียนพันธุ์หลงแท้ๆของลับแลนะครับรสชาติจะหอมละมุน แล้วก็นุ่มมาก เป็นเนื้อกำลังทานนะครับเนื้อกำลังดีเลยนะครับผมเนี้ยไม่เละไม่นิ่มเกินนะครับ หวานและอร่อยมากนะครับ แล้ว เจ้าของใจดีอีกอย่างนะครับเอาทุเรียน นะครับไอศครีมทุเรียนหลินลับแลหลงลับแลนะครับผมมาให้ลองทานด้วย กลิ่นทุเรียนนี่ แล้วก็ ไอศครีมนุ่ม ละมุนลิ้นมากนะครับอร่อยอร่อยอร่อยมากคือกลิ่นของทุเรียนเนี่ยมันมันไม่ได้ออกมา รบกวนรสชาติของไอศครีมเลย ทำให้ไอศครีมเนี่ยมันเหมือนกับเราทานไอศครีมผลไม้ชนิดอื่นทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไอศครีมกะทิหรืออะไรแต่มันจะมีความหอมของทุเรียนอยู่ เพราะฉะนั้น ร้านทางร้านนี่ทำได้ออกมาได้ดีมากและอร่อยน่าทานมาก น้องกดหยุดเลย อันนี้ซื้อมาอุดหนุนทั้งร้านนะครับซื้อไอศครีม ไอศครีมใส่กล่องนะครับมีกล่องใส่ให้นะครับไม่ละลายนะครับกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็เอาไปใส่ตู้เย็นแล้วก็ทานได้อีกทางร้านก็จะใส่กล่องให้แบบนี้นะครับ นะครับกล่องทุเรียนบ้านสวนภูทองคำ
นั่นแหละที่สั่งนั่นแหละเออ
นะครับ อันนี้ทุเรียนอันนี้เป็นหมอนทองทอดนะครับทุเรียนทอดหมอนทองทอดนะครับ อุดหนุนเจ้าของร้านด้วยการซื้อ ไอศครีมแล้วก็ทุเรียนทอดเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย
ไอติมแก้วอีกแล้ว
ออกมาจากร้านทุเรียนตะกี้นะครับผมก็มาดูบรรยากาศรอบๆกันต่อครับนี่เป็นบรรยากาศของเอ่อตลาดนัดทุเรียนนะครับก็จะมีนะครับชาวสวนเนี่ย เอาผลผลิตในสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่ามังคุดนะครับที่กำลังออกช่วงนี้นะครับแล้วก็มีสับปะรด นะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบๆซึ่งจะเป็น เจ้าของสวนนะครับซึ่งเป็นถิ่นนี้เป็น ถิ่นที่เขาปลูกทุเรียน ก็จะเอาผลผลิตจากในสวนเนี่ยซึ่งอยู่บนภูเขานะครับสวนทุเรียนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บนภูเขาแล้วก็เอาลงมาขายที่ ตลาดนัดหัวดงที่นี่นะครับ มีหลายพันหลายชนิดนะครับให้ สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวชอบทานทุเรียนมาชิมรสชาติกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม พามาเที่ยว ถิ่นของ เอ่อเมือง ทุเรียนโดยแท้นะครับผมเป็นตลาดนัดระดับตำบลแค่นั้นเองนะครับตลาดนัดซึ่งมีแต่ทุเรียนและก็ผลไม้ประจำถิ่นนะครับซึ่งจะมีลองกองยังไม่ออกนะครับผมลองกองต้องรอประมาณสักเดือนกว่าๆถึงจะออกนะครับ แล้วก็ทุเรียนเนี่ยมีเยอะแยะหมดไปหมดนะครับชาวสวนก็เอามาขายส่งให้แผงแผงก็เอามาขายต่อให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่า พ่อค้าที่ต่างถิ่นนะครับมารับซื้อที่นี่เลยนะครับเป็นตลาดนัดทุเรียนนะครับผมก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ก็เอาไว้คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปคั่นรายการของ ช่องวิถีคนรากหญ้านะครับผมพอดีมาธุระที่ลับแลอุตรดิตถ์ก็เลยพามาเที่ยวที่ตลาดนัดทุเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ